มีมี เอ้าเลเลเล มีซาซา มีเลโดเลมีมีมี เรเรมีเลโดเอาเร็วขึ้นเอ้ามีเลโดเลมีมี เลเลเล มีซาซามีเลโดเลมีมีมี เรเรมีเรโด โอ้โห เก่งมากๆเลยคราวนี้ครูเรียนรูดซิปแล้ว เด็กๆร้องเองนะ โอเคไหม หนึ่งสองหนึ่งเอ้า
ซีโดเร มี ซอซอ
เออใช้ได้ใช้ได้เก่งมากเก่งมากอ่ะคราวนี้ครูเรียนมีเพลงใหม่ เดี๋ยวครูเรียนร้องให้ฟังก่อนนะทุกคนฟังนะ โด โดโซโซ ลาลาโซ ฟาฟามีมีเรเรโด โซโซฟาฟามีมีเร โซโซฟาฟามีมีเร โดโดโซโซ ลาลาโซ ฟาฟามีมีเรเร โด พร้อมไหมคะ มันคือเพลงอะไรนะ ใครรู้จักบ้าง ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จริงๆเหรอ Twinkle Twinkle เคยร้องปะ Little Star เคยได้ยินไหม
ติร้องได้เหรอ
ได้ปะ How I wonder what you are จำได้ไหม ไม่เคยได้ยินเหรอ ไม่เป็นไรอ่ะเรามาลองพร้อมกันนะคะเหมือนเดิมพอครูเรียนบอกว่าเอ้า ทุกคนลองตามนะโอเคปะ โอเค โด โด เอาก่อนนะเอาก่อนนะโด โดโซโซ ลาลาโซ เอ้า โซโซ ลาลาโซ ถ้าเสียงดังฟังชัดกลับบ้านเลยโอเคไหม โด โด โดโซโซ ลาลาโซ เอ้า โซโซ ลาลาโซเก่งมากฟาฟามีมีเร เรโด เอ้าฟาฟามีมีเร เอาแค่นี้ก่อน แน่ อีกรอบหนึ่งขอเสียงดังๆเลยนะ โด โด โซ โซ ลา ลา โซอ้าว ดังๆเลยโซ โซ ลา ลา ฟา ฟา มี มี เล เล โด อ้าวฟา ฟา มี เล โอเคไหม โอเคไหมอยากกลับบ้านยัง อยากแล้วเอาการบ้านมาส่งครูเทน